สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวสยามนะคะ ไปดูมุมถ่ายรูปสวยๆ ในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปสยามนะคะ ก็ขอ Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆในปีหน้านะคะ แล้วก็ขอให้ช่อง Very Winnie มี หนึ่งพัน subscribers เร็วๆนะคะ
วันนี้เราจะเริ่มต้นที่มาบุญครองนะคะ ตรงนี้เป็นทางเชื่อมระหว่างมาบุญครองกับ บี ที เอส ตรงนี้คนจะไม่ค่อยเยอะมากค่ะ เราใช้ทางเชื่อมนี้เดินต่อไปที่สยาม Discovery กันเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีความเป็นอวกาศเบาๆนะคะ พอเดินเข้ามาในตัวห้างก็จะเจอสไมลี่เต็มไปหมดเลย จากตรงนี้ไปสยามเซ็นเตอร์แล้วก็สยามพารากอนเนี่ยมีแต่สไมลี่เลยค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในสยามเซ็นเตอร์แล้วก็จะเดินทะลุออกไปยังลานปาร์คพารากอนนะคะ ตรงนี้สวยมาก คนเยอะมากเลยค่ะ เราข้ามฝั่งไปที่สยามสแควร์วันกันต่อเลยนะคะ ตรงนี้เป็นต้นคริสต์มาสที่สยามสแควร์วันค่ะ วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยค่ะ คนเยอะมากเลย มีบอลลูนด้วยค่ะ บางมุมก็จะมี snowman น่ารักน่ารักยืนยิ้มให้เรา อุ๊ย ตรงนู้นมีอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เดินไปดูกันดีกว่า ตรงนี้เป็นโซนของ Netflix ค่ะ ข้างในมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลย คนเยอะมาก เราเดินกลับไปที่มาบุญครองนะคะ ตรงทางเชื่อมระหว่างสยามกับมาบุญครอง ตรงนี้ก็สวยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย